That I'm at an all time.
นะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด subscribe channel X O M X K R กันด้วยนะ channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับการสอนสร้างเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะเป็น add-on เกี่ยวกับ Herobrine อีกแล้วนะฮะก็เป็น Herobrine นะฮะก็สำหรับ ใครหลายๆคนก็อาจจะเชื่อเรื่องนี้นะแต่สำหรับผมไม่เชื่อนะฮะก็แม่งเล่นมาไม่เคยเจอเลยนะฮะก็ซึ่งมันไม่ใช่เป็น add-on เกี่ยวกับ Herobrine เป็นตัวสตรงสตีฟนะครับซึ่งไอ add-on นี้นะมันทำให้ Herobrine สิงอยู่ในตัวม็อบต่างๆนั่นเองนะหรือ monster ต่างๆที่ spawn อยู่ทั่ว map นั่นเองนะฮะก็ที่มันมีเศษซากพวกสัตว์ตายไม่ต้องเกรงใจไม่จะไม่ใช่ ไม่ใช่เกรงใจสิเออไม่ต้องแปลกใจนะผมฆ่ามันเองนะซึ่งมันจะมาโจมตีเรานั่นเองนะซึ่งไอ้ monster ที่ผมเอามายกตัวอย่างก็มีแค่นี้นะฮะก็มันน่าจะเป็นแบบทุกตัวเลยนะโอเคเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะคือ เอ็น พี ซี นะครับผมนะฮะก็มันก็สามารถที่จะวิ่งมาโจมตีเราได้นะครับผมนะฮะก็โอเคเบาเสียงนิดนึง เบาเสียงนิดนึงรู้สึกจะดังไปนะ โอเคนะฮะแล้วก็ไอ้ chicken นะครับผม chicken ก็สามารถที่จะโจมตีเราได้เหมือนกันนะฮะก็เราก็ตีมันคืนทีเดียวตายนะฮะมันก็ไม่เป็นลำบากลำบนอะไรเยอะแยะนะฮะก็วัวก็เหมือนกันนะฮะวัวก็สามารถที่จะโจมตีเราได้นะครับผมนะฮะก็ความโจมตีมันก็น่าจะแรงอยู่นะฮะก็แต่ผมกินแอปเปิลทองเนี่ยมันมี buff โล่นะฮะมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะต่อไปคือหมูนั่นเองนะหมูก็สามารถที่จะวิ่งมาโจมตีเราได้เหมือนกันนะ โอเคผมก็ข้ามไปนะฮะแล้วไอ้แกะนะครับผมแกะคือมันตีแรงมากเลยนะท่านผู้ชมต้องระวังนะครับผมนะฮะโอเคดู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 แล้ววิ่งไวด้วยนะแล้วตีแรงด้วย ท่านผู้ชมดูนะอ่ะนี่โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายจะตายถ้าไม่มีแอปเปิลทองนี่ผมว่าผมตายนานแล้วเนี่ยดูดิ ดูดิ ขนาดกินแอปเปิลทองด้วยนะเนี่ยมันมันยังสามารถที่จะตีให้หัวใจผมลดไปครึ่งหลอดได้นะฮะก็ถือว่าความสามารถมันไม่ใช่เล่นๆนะโอเคเรามาดูม็อบตัวต่อไปนะคือหมานั่นเองนะฮะหมานี่คือมันจะไม่สามารถโจมตีเราก่อนนะแล้วมันโอ้ยว้าไอสัตว์ตกใจหมดอีก <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยไอ้วัวแม่งมาลอยหลัง เออเออนะฮะก็หมานี่มันคือไม่สามารถที่จะโจมตีเราได้นะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถเลี้ยงมันได้หรือเปล่านะก็เราสามารถตีมันได้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะตีเราคืนได้นะไม่รู้เหมือนกันโอเคเรามาดูตัวที่สองนะไม่ใช่ตัวที่สองตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเฮ้ยมามาเป็น Herobrine เปล่าวะ มาเป็น Herobrine ด้วยไอ้เคียแม่งวิ่งมาโคตรไว อย่ามาอย่ามาเอ้ยเราขี่หลังมา อ้าวตีกูไม่ได้ดิโง่ เฮ้ยตีได้เว้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยจะตายจะตายจะตายไปมึงโดบโดบก่อนโดบก่อนนะฮะก็ม็อบม็อบทุกตัวก็น่าจะเป็น Herobrine หมดเลยนะฮีโร่โดน Herobrine เข้าสิงนะครับผมนะฮะก็เราไปดูตัวหมีนะฮะหมีก็ไม่สามารถที่จะโจมตีเราก่อนนะนอกจากที่เราจะไปหาเรื่องมันก่อนนะมันก็ทำการที่จะตีโดยเอาขาไม่ใช่เอาขาเดี๋ยวเอาตีนตบหน้านะฮะเออ แม่งหยาบกูเหลือเกินโอเคนะฮะก็สำหรับ add-on นี้ฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นในโหมด Survival ได้นะฮะก็ปรับเป็นโหมด hardcore hardcore แล้วก็เล่น add-on นี้ด้วยเออเหอะแม่ง very hardcore เลยทีเดียวนะฮะก็สำหรับใครที่แม่งแน่จริงนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นในโหมด Survival ได้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วไงฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจของคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม.